มาถึงแล้วสต็อกรถของเรานะคะ มารับรถให้กับลูกค้าซื้อสดนะคะ Stormtrak สี่คูณสองนะคะ สีขาวมุกนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor เลยนี่นะคะ ดำเงาตัดโหดเท่หล่อมากดูดูทรงเขา เอาใจใส่ลุยมากๆเขาบอก สวยเวอร์ ขนาดยังไม่ใส่แม็กเปลี่ยนแม็กนะ ยังดูเท่โหดขนาดนี้เลยนะคะ Stormtrak สี่คูณสองนะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดูด้านท้ายน้องแป้งนี่ ติด เขาเรียกอะไรนะ บันไดเหล็กนะคะ Outlander นะคะ เกรดอย่างดีเลย มีไฟด้วยหล่อมากแบบโหดสุดเลย โหดโหดแบบสุดๆเลยอะ นี่เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนแม็กที่โชว์รูมให้ลูกค้านะคะ ขอบ ยี่สิบ เดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะ สุดท้ายแล้วจะหล่อเท่ครบแบบสมบูรณ์ขนาดไหนดู นี่
I lost, I lost, I lost control again. Always do the same and I'm to blame. I lost control again. I don't, I don't, I don't know who I am. Always do the same and I'm to blame. I lost control again.